แผน จีซี
เซ
ด้วย โดนเจี๊ยบโดนเจี๊ยบเป่าไปสองรอบอ่ะ
มีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ป่ะมีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ป่ะ
ไปใครเข้าไปอีกคนนึงอีกคนนึงรีรอ
โดนเจี๊ยบเป่าไปสอง
มันไม่มีบ้านหลังใหญ่กว่า
เอ้ย
รอบปวดหัวเลยอะ
นี้เหรอ
เนี่ยใหญ่สุดแล้ว
เจี๊ยบแม่งชอบเป่าโอ้โห
โอ้ยยังไงโอ้ยเราหัวเปล่า
ไปอยู่ ฝั่งขวาคนไปอยู่ฝั่งขวาคนอ่า
กระทืบฝั่งหน้ากันดีกว่าปะ
คุณเห็นระเบิดไหมเนี่ย
ยิงคนกลางยิงคนกลาง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูว่ากูออกดีกว่า แม่งไม่ค่อยปลอดภัย
ไม่ได้
มันปังอยู่ป่าระเบิดตู้ม เฮ้ยมาเข้ามาเร็วๆความที่ตายอยู่แล้วนี่
เออ
ตายก็ตายไอ้เหี้ยกูตายกี่รอบเนี่ย
เดี๋ยวคุณได้ยินเสียงระเบิดแล้วคุณตีกันได้เลย
แล้วโอ้
โอ้
โหแล้วปลาในบ้าน
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะปา
ก่อนนะ
เฮ้ย
ตรงเนี่ย
รีรอ
เฮ้ยปลานี้ก็โอเคมาโอเคปลาดิ
ไม่มัน มันเด้งอีก
มันไม่ดิ้ง
ห้ามออกห้ามออก
เนี่ย
ปลาห้ามออกอ่ะ
ผมจะปาทางเนี่ย
ห้ามออกห้ามออกกู โดดทางไหนดีวะ
User joined your channel.
เป็นยังไงบ้างใครได้ที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว
ไอ้อุ้ยอุ้ยที่หนึ่ง
คุยได้ที่หนึ่งอ่ะ
เอานะอยู่อยู่แยกก่อน
โหดอ่ะ
แล้ว
เฮ้ยคุณฟิล์มปลาผมตายทำไงอ่ะ
ไม่ตายระเบิด
เออ
ไม่
เฮ้ย
ลูกเดียว
ตายหรอก
เลือด
ไม่ตายเชื่อดิ
เลือดรถทุกคนอ่ะ
เอ้ยแต่แต่แต่
จริง
โอ้ ไปทำธุระมาเนี่ย
ผมว่าให้เลยหน้าด
มีมีมีของมีของปลอบใจวะเนี่ย
หนึ่งแจ๊ดหนึ่งเขาโดนเขาโดนมีดกันอยู่เขาโดนนี่อยู่ดาบอยู่ไอ้โดนนี่อยู่
เอ้ยไปอยู่ใกล้ๆยาที อายนะ มาใส่คอมพิวตี้เลยนะ
แจ๊คค่อยดูคลิปมาแจ๊คยังฮา
เออเออ
ไอ้แม่อารมณ์ไม่จบไอ้ตัดยิงปืนมันโดนนี่ต่อ
อ่าอ่าเอานะ
นี่กูซื้อเกิดมาสี่รอบด้วยฉายอ่ะ
นับนะ เริ่มละหนึ่ง
ซื้อเกิดมากี่รอบแล้วโดนเฮ้ยระเบิดวิ่งลบลบ
ำปลาตรงกลาง
เฮ้ยวิ่งออกเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
บวกบวก
ใครวิ่งออกวะ ใครวิ่งออกห้ามห้ามเข้า
โอ้โห
เอ๊ะอันชาย
แค่ระเบิดผมก็ตายจะเลือดหน้าแข้งแล้ว
โอ้ย รีรออีกแล้วข้างนอกอ่ะรีรอข้างนอกอ่ะ
ขี้โกงคนนี้ต้องตาย ตายให้หมด โอเค